สวัสดีครับ สาธุชนและกัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้ เสียงธรรมจากพระไตรปิฎกได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามาจะมากล่าวกันด้วยเรื่อง สุปุพพัณหสูตรนะครับ สูตรที่ว่ากันด้วยฤกษ์ยามงามดีอะไรประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่จะกล่าว หลักธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขอ เราจะได้ทำความเคารพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันก่อนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพุทธเจ้าขอถึง ซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต ข้อความสุ สุปุพพัณหสูตรนะครับผม จะมีข้อความดังนี้ในพระไตรปิฎกนะครับ วงเล็บเปิด ห้าเก้าห้าวงเล็บปิด ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใด ประพฤติสุจริต ด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาเช้าที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ สัตว์เหล่าใด ประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาเที่ยงที่ดี ของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใด ประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาเย็นที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้น ชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดีในพรหมจารี บุคคล ทั้งหลาย กายกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา ความปรารถนาของท่านเป็นส่วนเบื้องขวา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวาแล้ว ย่อมได้ประโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องขวา สัตว์เหล่านั้น ได้ประโยชน์แล้ว จงได้รับความสุข จงงอกงามในพระพุทธศาสนา จงไม่มีโรค ถึงความสุขพร้อมด้วยญาติทั้งมวล จบ จบสูตรจบปุพพนสูตรนะครับสูตรที่ว่าด้วยเลิกเลิกยามนี่ฮะที่พุทธที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ข้อความนี้มาจากพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีสยามรัฐ วงเล็บเปิดภาษาไทยวงเล็บปิด เล่มที่ยี่สิบ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสอง อังคุตตรนิกายเอก เอก ทุกติกานิบาต หน้า หน้าที่สองร้อยแปดสิบห้า หัวหัวข้อที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้านะครับนี่เป็น ฤกษ์ดียามดี ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะครับผมเราเป็นชาวพุทธ ก็ ขอให้ถือเอาคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติตามเพื่อให้เกิดประโยชน์ ในชีวิตของตัวเองสูงสุดนะครับ ในส่วนวันนี้เสียงธรรมจากพระไตรปิฎกก็ขอขอบคุณ ท่าน กัลยาณมิตรและสาธุชนทั้งหลายในครั้งนี้ที่รับรับฟังกันนะครับ ถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้ฟัง เสียงธรรมจากพระไตรปิฎกต่อไปเรื่อยๆเป็นการให้กำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราจะทำให้ท่านได้ฟังกันเรื่อยๆต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ธรรมสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ธรรมสวัสดีครับสวัสดีครับผม